สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ ผมก็นำท่านสมาชิกนะครับ มาพบกับหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ Talk of the Town มา ช่วงหลายเดือนมานี้นะครับ เพราะว่า มีนักลงทุนท่านหนึ่งก็คืออาจารย์นิเวศเนี่ยครับนะฮะด้วยความเคารพนะครับ ไปซื้อหุ้น Mac นะครับซื้อหุ้น Mac ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราแล้วก็ ด้วยปริมาณประมาณ 10 ล้านหุ้นนะฮะที่ราคา 7 บาทนะครับ ก็มีนักลงทุนหลายท่านเนี่ย สงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์นิเวศเนี่ยไปเห็นอะไรใน Mac นะครับ เพราะว่าหุ้น Mac นี่นะครับเป็นหุ้นที่ ธุรกิจนะครับมีการย่ำแย่มานานทีเดียวครับ ก็ร่วมๆ 3-4 ปีได้นะฮะ ผมจำได้ว่าเนี่ยประมาณปี 2017 ได้นะครับที่เขาพีคๆนะฮะราคาหุ้นตอนนั้นเนี่ยโอ้โห20 กว่าบาทได้มั้งครับแล้วก็มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆณปัจจุบันเองเนี่ย ทำนิวโลไป 5-6 บาทเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่า อาจารย์ไปเห็นอะไรที่จะ ไป ทำให้หุ้นตัวนี้มัน turnaround หรือเปล่านะครับหรือว่างบทางการเงินเป็นอย่างไรนะครับกราฟทางเทคนิคเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเสนอท่านสมาชิก แล้วก็อาจจะพอเดาใจอาจารย์นิเวศได้ว่านะครับท่านมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับหุ้นแม็กนะฮะถึงได้ไปลงทุนนะครับ หุ้นแม็กนี่นะครับพูดถึงหุ้นตัวนี้นะครับหลายท่านก็จะนึกถึงธุรกิจของเขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เสื้อผ้านะครับ ยีนนะฮะที่ ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ผมก็มีอยู่หลายชุดเหมือนกันนะครับก็เป็นลูกค้าเขาเหมือนกันนะครับ แม็กนี่นะครับเขาทำธุรกิจเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะครับ เป็นธุรกิจของไลฟ์สไตล์นะครับมี retail นะฮะแพลตฟอร์มนะฮะมีปฏิบัติการแล้วก็มีฝ่ายการผลิตนะครับก็มีการแตกลายไป แตกตาทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยธุรกิจหลักๆก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจเสื้อผ้าซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการแตกลายออกมาซึ่งก็ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาจะไปดูในรายละเอียดว่าการแตกลายมาเนี่ยเพื่อมีจุดประสงค์อะไรนะครับเพื่อมีจุดประสงค์ที่จะ growth ต่อไปนะครับหรือ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของธุรกิจนะซึ่งพึ่งพาในเรื่องของเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจของ Mac นะครับทั้งหมดที่ผม นำมาจาก เอกสารของบริษัทเขานะครับนะก็มี Mac Group นะครับอันนี้เขาทำเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะครับแล้วก็สินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับนะก็มี PK Garment นะครับนะ Import Export อันนี้เกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะฮะประเภทกางเกงยีนโดยตรงนะครับอยู่ประมาณ 99.99% นะฮะ มี Winnerman นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผู้ให้บริการแล้วก็บริหารการ พนักงานขายแล้วก็พนักงานคลังสินค้านะครับ มี Mac Jean Manufacturing นะฮะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็มี ว้าวมีนะฮะตรงนี้ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับ บริการผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ Look Balance นะฮะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเขาที่เขาไปลงทุน ในกิจการอื่น ซึ่ง ถ้าทางจะเป็นลักษณะของ Holding Company เช่นเดียวกับ Mac Genius เห็นไหมครับ มันก็จะมีอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ Aromatic Active นี่ฮะ นะก็มีอยู่ชำระก็อยู่ประมาณ 8 ล้าน อันนี้จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ สินค้าที่บำรุงผิวพรรณนะครับ แล้วก็เครื่องหอมต่างๆ ก็แปลกนะฮะ เราเพิ่งทราบว่าแม็กเขาก็มาทำด้านนี้แล้วนะครับ หนึ่งก็เป็น t a l Deco Corporation อันนี้จะเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับนำเข้าและจำหน่ายนาฬิกาเห็นไหมครับ มี ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามนะครับเขามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนาฬิกานะฮะซึ่งก็แปลกไปกว่าธุรกิจเสื้อผ้าที่เขาเคยทำมาก่อนนะครับนะฮะ ท็อปทีนี่นะครับ เป็นธุรกิจกับการจำหน่ายสินค้านะฮะก็มีแม็กมิลเลียนนะฮะมีธุรกิจเกี่ยวกับการบริการการจัดการ แล้วก็บริหารคลังสินค้าแบบครบวงจรนะฮะสำหรับธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ธุรกิจอื่นๆ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนะยังมีบริษัทหนึ่งที่เข้าไปตั้งไว้อยู่ที่รู้สึกจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่ฮ่องกงถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยังไม่มีการดำเนินงานนะครับ เขาตั้งเพื่อที่จะ การลงทุนในต่างประเทศในอนาคต อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ว่ายังไม่มีธุรกิจอะไรดำเนินงานเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ นี้ มีการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาที่สำคัญอยู่ 2 จุด ซึ่งผมคิดว่าอาจารย์นิเวศ ท่านคงมาดูตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าท่านใช้ข้อมูลตรงนี้หรือเปล่านะครับ ในการที่จะตัดสินใจในการลงทุน เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือทำให้บริษัทนี้ฮะมีการ turnaround มีการ growth มากขึ้นกว่า ในอดีต ซึ่งตั้งแต่ปี 2017 มาเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นมันตกมาเรื่อยๆ แล้วก็กำไรอะไรต่างๆ ก็ตกมาเรื่อยๆ 2 ปีนี้นะ61 กับ 62 เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งผมจะเล่าให้ท่านสมาชิกฟังนะครับ หนึ่งก็คือมีความร่วมมือกับ Warrix นะฮะซึ่งเขาได้ลิขสิทธิ์ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเสื้อนะของฟุตบอลทีมชาติไทย อันนี้ก็คงไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้มากมาย แต่ว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เขาน่าจะมีการร่วมมือกันได้นะครับ อันที่ 2 คือว่าเขาเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายใหม่สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแบรนด์ M&C นะครับ แล้วก็เป็น Nature Touch นะฮะผ่านเคาน์เตอร์ในโซนของ Hello Beauty ซึ่งอยู่ในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ภายในชื่อของอะไรฮะ Aromatic Active อันนี้ก็เป็น มีช่องทางเพิ่มขึ้นนะครับ มีความร่วมมือกับ Walt Disney Thailand นะครับในการออกผลิตภัณฑ์ Sport Fashion นะฮะซึ่งเป็นคอลเลกชันของ Marvel นะฮะ ก็ ซุปเปอร์ฮีโร่นะครับซึ่งเป็นของลิขสิทธิ์แท้เห็นไหมครับ การลงทุนที่ ได้ช่องทางการจำหน่าย แล้วก็มุมมองมากขึ้นนะครับ มีการติดตั้งระบบ Customer Relationship Management หรือ CRM นี่นะครับ ที่จะรับสมาชิก Mac Club อันนี้ก็จะ คล้ายกับว่าโฮนะฮะเป็นการโฮ ลูกค้าเดิมเนี่ยหรือว่าลูกค้าใหม่ต่างๆเนี่ยให้อยู่ในคลับตรงนี้เพื่อที่จะอาจจะมี การสะสมคะแนนนะฮะสะสมแต้มเพื่อที่จะไปรับสิทธิ์ต่างๆก็ผมก็มีเป็นสมาชิกกับเขาเหมือนกันนะฮะนี่ Mac Club นี่นะครับ มีการปรับโครงสร้างนะฮะการถือหุ้นในบริษัทย่อยนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก็ท่านก็ไปดูว่าบริษัทที่เป็น Aromatic Active จำกัดเนี่ยนะฮะเขามีการจำหน่ายหุ้นสามัญของ Aromatic Active จำกัดให้กับบริษัท Look Balance นะฮะ ซึ่ง Look Balance ก็เป็นบริษัทย่อยนะฮะให้เป็นบริษัทแกนในการถือหุ้นนะครับ บริษัทในกลุ่มธุรกิจใหม่ที่มีความชัดเจนเหมาะสมและคล่องตัวต่อการขยายธุรกิจในอนาคตนะฮะ เว็บไซต์ที่เขาทำก็คือ macshop.com นะฮะอันนี้จะเป็นเพิ่มการบริการนะฮะ Ship to Shop เขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับนะเชื่อมต่อครับช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ต่างๆ ก็เป็นการ ขยายการขายนะฮะให้มากขึ้นมากกว่าที่จะเป็นช็อปนะฮะเขาจะมีช็อปของเขานะครับ Mac นี่นะครับแล้วก็มีการขายใน Modern Trade นะหลากหลายออกไปนะครับ ในปี 62 ก็มีการขยับอีกเช่นกันนะครับ มี 62เนี่ยเขามีการซื้อหุ้นคืนนะครับนะแล้วก็สิ้นสุดการซื้อหุ้นคืนในเดือนกุมภาพันธ์ 62 ช่วงนี้ก็ช่วงที่มีการซื้อหุ้นคืนก็ราคาหุ้นก็ฟื้นขึ้นไปหน่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตกลงมาเช่นเดิมนะครับ ในเดือนตุลาคมเนี่ยฮะ Look Balance นะฮะที่เขา ถือหุ้นของ Aromatic Active เนี่ยครับนะบริษัทย่อยของเขาเนี่ยนะฮะได้ เข้าซื้อขาย หุ้นสามัญของบริษัทนะฮะแมคลิเนียนประเทศไทยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว ซึ่งแมคลิเนียนเนี่ยเขาทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับให้บริการและการจัดการเกี่ยวกับคลังสินค้าแบบครบวงจรสำหรับธุรกิจออนไลน์แล้วก็อื่นๆ อันนี้น่าสนใจเห็นไหมครับ ก็พยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงการขายนะครับ เปลี่ยนแปลงยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ออนไลน์มากขึ้นก็พยายามที่จะหาช่องทางในการจัดจำหน่ายมากขึ้นนะฮะและในเดือนธันวาคมนะครับเปิดตัวแบรนด์ใหม่ UP นะฮะนี่เป็นธุรกิจแนวเขาเรียก Active Wear นะครับเน้นฟังก์ชันการใช้งาน โดยเฉพาะ ที่ เล่นกีฬาอะไรต่างๆนี่ครับนะเป็นแฟชั่นด้วยดีไซน์ที่เป็นแบบ fun cool อะไรของเขานี่นะครับ ก็เป็นลักษณะที่ว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ที่ขึ้นในอนาคตนะฮะของจุดนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ อาจารย์เองก็มองว่าเอ๊ะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีการปรับตัวของธุรกิจนะครับนะแต่สิ่งหนึ่งที่ว่า เขายังคงอยู่ได้ก็คืออะไรครับเขามีแบรนด์นะฮะเขามีแบรนด์เขามีแม็กซึ่งแกนหลักก็ควรจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าต่างๆกางเกงยีนนะครับแล้วก็มีลักษณะของแบรนด์ที่หลากหลายขึ้นค่อยๆเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสวยความงามนะครับในเรื่องของนาฬิกาแล้วก็มีการส่งเสริมการขายออนไลน์มากขึ้นผมสรุปอย่างนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่เป็นรายได้จากการขายสินค้านะครับนะ ที่จริงๆเนี่ยนะหลังจากที่ 2017 อย่างที่เรียนให้ทราบเขาพีคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีรายได้ลดลงเรื่อยๆอันนี้เป็นกำไรนะครับ สุทธินะครับหลังจาก 59 ซึ่งพีคสุดนี่นะครับมีการลดลงของกำไรโดยต่อเนื่องนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ306 ล้านบาทนะครับก็ยังมีกำไรอยู่ครับยังไม่ขาดทุนนะครับนะด้วยแบรนด์ที่เขา Max เนี่ยครับสัดส่วนของรายได้ของเขาเนี่ยในส่วนที่เป็น Max เนี่ยมีถึง 79% เห็นไหมครับนั้นเนี่ยมันพยายามที่จะ transformation นะผมใช้คำนี้แล้วกันครับ เพื่อที่จะทำธุรกิจที่หลากหลายขึ้นแล้วก็ เน้นว่า ใช้แบรนด์ของเขาเนี่ย นะที่มีอยู่ตรงนี้แตกลายไปเรื่อยๆแล้วก็ สร้างแบรนด์ใหม่มาสมทบนะครับนะทำให้ พอร์ตของเขาเนี่ยนะครับสามารถยืนยงอยู่ได้โดยที่ไม่ขาดทุนอันนี้ก็น่าจับตามองทีเดียวครับนะ นี่เป็น ช่องทางการขายนะครับอย่างเช่นเขาขายเนี่ยด้วยร้านของเขาเองก็คือมีช็อปนะครับอยู่ประมาณ 60% นะครับก็ไปเปิด อยู่ในห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับนะ บิ๊กซีโลตัสอะไรต่างๆที่มีถ้าท่านสมาชิกหลายท่านเข้าไป เห็น ช็อปของ Max อยู่นะก็จะเห็นว่าเขามีการเข้าไป ในโมเดิร์นเทรดเยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นช่องทางอื่นๆนะอาจจะเป็นออนไลน์เองอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งเขาพยายามที่จะ boost นะครับในเรื่องของการ ออนไลน์มากขึ้นแต่ไงก็ตามเนี่ยครับมุมมองของคนใช้เนี่ยนะครับถ้าเขารู้ไซส์ของเขาอยู่แล้วนะโดยที่ไม่ต้องลองเนี่ยครับ ไม่ต้องลองไซส์ก่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะคงจะอาจจะพอได้แต่ถ้าคนที่ซื้อใหม่ๆแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไซส์มันเท่าไหร่เนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องไปช็อปอยู่ดีนะฮะแล้วก็การ ปิดห้างการอะไรต่างๆเนี่ยฮะที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจว่าก็คงกระทบกับรายได้ของ Max เนี่ย เยอะพอสมควรเลยนะครับนะฮะเพราะว่า สัดส่วนของการขายออนไลน์ของเขาเนี่ยนะครับนะก็อาจจะสัดส่วนก็อาจจะยังไม่มากซึ่งเป็นส่วนที่เขาพยายามที่จะบูตข้อนี้ออกมาว่า ออนไลน์อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วก็พยายามที่จะหา เป็นลักษณะของคลับนะฮะต่างๆเนี่ยให้คนที่อยู่เป็นสมาชิกในคลับเนี่ยนะครับมีสิทธิประโยชน์อะไรมากขึ้นนะครับเป็นการโฮ ลูกค้าไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ อันนี้เป็นงบการเงินที่ผมเอามาจากเซ็ตนะฮะ .org นะครับ ดูนะครับ ตั้งแต่ปี 59 ซึ่งผมได้เรียนให้ทราบว่าเขาพีคสุดๆเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย 60 61 62 63เนี่ยนะครับไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับกำไรก็ลดลงเป็นลำดับนะครับล่าสุดเนี่ยไตรมาส 2 ปี 63 ที่รายงานก็อยู่ประมาณ 290 นะครับล้านบาทในเป็นกำไรสุทธินะครับกำไรต่อหุ้นก็อยู่ 0.37 ครับ ROA ROE เนี่ยเดิมตั้งแต่ปี 59 เนี่ยทำได้ดีมากนะครับ 17 20 นะฮะหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 62 เป็นต้นมาเนี่ยครับ ROA ROE เนี่ยไม่ถึง 10 เลยนะครับเห็นไหมครับแสดงว่าประสิทธิภาพของการ ทำธุรกิจเนี่ยมันด้อยลงไปอย่างมีความชัดเจนมีนัยยะสำคัญทีเดียวนะครับอัตรากำไรสุทธินะครับไล่มาเรื่อยๆก็เยอะหน่อยในช่วงที่เป็นไตรมาส 2 ตรงนี้ครับนะล่าสุดที่ไตรมาส 2/63 นี่นะครับ 15.25 นะฮะแต่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเมื่อ มีโคโรนาไวรัสมาระบาดเนี่ยนะครับนะฮะ การจำหน่ายการอะไรต่างๆเนี่ยช่องทางก็คงจะเหลือเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวแล้วก็ ช็อปที่อยู่ในห้างเองนะครับหรือว่าช็อปที่เป็น ช็อปของตัวเองเนี่ยนะครับก็ถูกปิดโดยปริยายนะครับฉะนั้นเนี่ยจะมีการกระทบต่อนะครับรายได้ของเขาอย่างแน่นอนนะครับ PE เป็นยังไงบ้างครับ PE เนี่ยนี้อยู่ 20.34 นะครับแล้วก็ PV 1.7 นะครับมีอัตราการปันผลที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ปี 59 มาเนี่ยนะครับ 4.9 5.6 6.4 8.8 นะครับและล่าสุดก็ 8.07% นะครับ นั้นเนี่ย ต้องไปดูกราฟหน้ากราฟเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมราคา มันลงได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดูเนี่ยเราก็อาจจะตัดสินใจในการลงทุนไปเลยเพราะว่าเราอาจจะเห็นอาจารย์ท่านซื้ออย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปตามอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องดูนะฮะว่ากราฟมันเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะวางแผนให้ถูกต้องว่า1 fundamental มันเป็นยังไงนะครับความเสี่ยงอะไรต่างๆเกิดขึ้นหรือยังนะครับ ผลเนี่ยครับของการปิดห้างปิดช็อปต่างๆเนี่ยครับมันก็จะส่งผลในไตรมาสถัดไปซึ่งผมคิดว่าหนักหนาพอสมควรนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยจากเดิมที่เข้าตลาดเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก10 บาทนะครับมีลงมานิดนึงก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไป ขาขึ้นอยู่ประมาณ20 กว่าบาทนะครับไซด์เวย์อยู่สักหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น พีคเลยอยู่ที่ 23.8 นะฮะเนี่ยฮะในปี 2011 นะก็คือช่วงที่เขาพีคก็คือ 2559 นะครับหลังจากนั้นก็เทลงอย่างต่อเนื่องนะฮะสาเหตุที่เทลงอย่างต่อเนื่องก็คือผลของกำไรนี่ฮะมันลงอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ครับนะเห็นไหมครับนั้นราคาหุ้นมันก็จะไปตาม ไปตามพื้นฐานนะครับในท้ายที่สุดนะครับเห็นไหมครับล่าสุดเนี่ย new low ไปแล้วนะครับที่ประมาณ 5.8 บาท หลังจากนั้นก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับก็ยัง sideway อยู่ด้านล่างๆนะครับนะยังไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมันจะลงนะฮะนี่อยู่ 805 นะครับบาทนะครับ นั้นโอกาสที่จะขึ้นไปก็คงคิดว่าคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าถูกกดดันด้วย ไวรัสโคโรนาในช่วงนี้แล้วก็ผลกำไรที่จะเห็นในไตรมาสถัดไปเนี่ยก็จะส่งผลอย่างชัดเจนนะครับนั้นบางบริษัทเนี่ยที่มีกำไรน้อยๆนะครับ ไม่อยู่เนี่ยนะครับบางทีนะเจอไวรัสโคโรนาระบาดช่วงนี้นะครับทำให้รายได้มันลดลงและอาจจะพลิกจากกำไรเป็นขาดทุนได้นะเราก็จะเห็นภาพแบบนั้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับในกราฟเนี่ยนะครับ มันเนี่ยนะฮะ MACD เนี่ยครับเส้น12 มันตัดเส้น 26 ขึ้นไปแล้ว อันนี้ก็น่าสนใจว่าตัดขึ้นไปแบบนี้มันจะ ขึ้นไปเรื่อยๆไหมก็คือว่าตัดขึ้นไปเรื่อยๆราคาหุ้นตรงนี้มันก็จะค่อยๆดีดตัวขึ้นไปนะครับนะมันจะทำ high ไม่ทำ high ผมคิดว่านะครับอยู่กับการ turnaround ของ fundamental เขาว่าเขา turnaround มาได้ไหม เขาสามารถทำกำไรได้นะครับ ใกล้เคียงกับปี 2559 หรือไม่ แต่ผมเรียนว่านะครับในอีกอย่างน้อยปีนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นอย่างแน่นอน เพราะว่า shop ต่างๆก็ถูกปิดนะกำไรก็จะลดลงบางทีก็อาจจะติดขาดทุน เพราะว่าล่าสุดก็กำไรแค่ประมาณ 200 300 ล้านเท่านั้นเองนะก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นกราฟ week นะครับ กราฟ week เนี่ยเขามาทำ low ประมาณ 6 บาทอย่างที่เรียนได้ทราบ แล้วก็มี rebound ขึ้นไปนะครับ กราฟ MACD ใน week เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ต่ำกว่า zero point นิดหนึ่งนะครับนะมีการตัดลงมานะต่ำกว่า zero point นั้นถามผมว่าโอกาสที่จะขึ้นไปผ่าน 90 แล้วไปยืนได้เนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับ แล้วก็โอกาสที่จะลงมา test low เดิมที่ประมาณ 6 บาทนี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ จับตาดูให้ดีเพราะว่า แม็กกรุ๊ปเนี่ยนะโอ้ที่สุดมันจะถูก control ด้วย fundamental ของเขาเป็นหลักนะครับ นี่เป็นกราฟ day ล่าสุดนะครับกราฟ day เนี่ย Golden Cross อยู่เหมือนกันครับ ตั้งแต่สักประมาณต้นต้นเมษานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่สุดก็เป็นลักษณะของลงมา sideway นะครับ แนวรับตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะแกร่งพอสมควรประมาณ 6 บาทนี่นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การปรับตัวเนี่ยยังไม่แข็งแกร่ง เพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็ยังมองว่า ผลกระทบจากการระบาดของไวรัสเนี่ยมันจะมีมากน้อยขนาดไหนนะฮะมันจะมีลักษณะของการปิด shop ด้วยนะครับ ปิดใน modern trade ทุกช่องทาง นั้นช่องทางที่เขาจะขายได้ก็เป็นลักษณะที่เป็นออนไลน์นะข้อที่2นะครับ กำไรขาดทุนในอีก 2-3 ไตรมาสถัดไปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าเมื่อกำไรน้อยๆเนี่ยโอกาสจะขาดทุนจากช่วงที่มันไม่มีรายได้นี้อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วก็กำลัง ของผู้บริโภคนะครับที่จะซื้อสินค้าเนี่ยอาจจะลดลงไปนะครับก็เรียกว่าถูกผลกระทบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับนั้นโอกาสที่จะลงมา test low เดิมเนี่ยว่าเป็นไปได้สูงมากก็คือประมาณ6บาทนะครับนั้น ระยะยาวดีไหมนะครับดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าจะ มีการ transformation บริษัทเขาได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะโดยพึ่งพานะครับเรื่องของรายได้จาก แบรนด์ของเขาเนี่ยเป็นหลักเนี่ยไปแตกลายไปแบรนด์อื่นแล้วก็ไปแตกลายในสินค้าประเภทอื่นดูว่ามันจะพอ support นะครับรายได้ได้หรือเปล่านะครับ นั้นผมก็คงอย่างนี้ครับความเห็นผมก็คือว่าที่อาจารย์ นิเวศเนี่ยนะครับมองหุ้นอย่างนี้นะครับไปซื้อที่ต้นทุนของอาจารย์เนี่ยประมาณ7บาทนะครับทุนของอาจารย์ประมาณ7บาทนะ มีอยู่ประมาณสัก10ล้านหุ้นถ้าผมจะไม่ผิดนะครับงั้น อาจารย์คงมองอย่างนี้ครับ มองในแง่ของเหตุผลหลักๆตรงนี้ครับนะ transformation ในปี 61 และปี 62 เนี่ยนะครับ ส่งผลให้ บริษัทเขา turn around ขึ้นมาได้ไหมนะครับ turn around ขึ้นมาได้เนี่ย นะก็จะได้ capital gain ที่ค่อนข้างสูงนะอย่างที่2เนี่ยอาจารย์คงมองในแง่ของ เรื่องของเงินปันผลที่มีอัตราการปันผลค่อนข้างดีทีเดียวครับอยู่ประมาณ 8-9% ทีเดียวนะครับ อย่างที่3นี่ก็คือว่าการลงทุนในหุ้นบางตัวเนี่ยแม้ว่าจะเจอวิกฤตก็ตามนะครับนะฮะแต่ว่ามันมีแบรนด์นะฮะเป็นแบรนด์ที่เขามีคนใช้ของเขาอยู่แล้วนะฮะก็ร่วมหลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Mac ก็อย่างน้อยก็ ผมก็อยู่ในคลับเขาคนหนึ่งนะครับเพราะว่าชอบใช้เสื้อผ้าที่เป็นยีนของเขาเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพใช้ได้ก็ อาจจะ support ตรงนี้ไปก็คือว่าเป็น branding ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนแล้วก็บริษัทที่เขาไปตั้งในฮ่องกงไว้เนี่ยนะครับที่อยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรแต่ว่าเขาก็คงวางแผนว่าก็คงจะมีการกระจายสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย ไปต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะทดแทนนะครับกำลังซื้อที่น้อยลง ในประเทศนะ ก็คงมุมมองผมก็คงเดาใจอาจารย์ประมาณนี้ครับแต่ว่าถามว่าณตอนนี้เนี่ยเราควรจะไปลงทุนหุ้นตัวนี้ไหมนะครับในส่วนตัวผมเนี่ย การ transformation ของเขาใน 61 กับ 62 เนี่ยณตอนนี้ยังไม่เห็นผลนะฮะยังไม่เห็นผลเพราะว่าก็ดูจากรายได้ต่างๆที่เขาทำได้เนี่ยเห็นจะลดลงเรื่อยๆนะครับแสดงว่า transformation เนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็โอกาสที่ราคาหุ้นเนี่ยมันจะลงมา test low เดิมในตำแหน่ง6บาทเนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับนะก็ยังไม่แน่ใจซะทีเดียวนะครับกระทั่งอะไรครับ เราเห็น หลังจาก วิกฤตโควิดเนี่ยนะครับกำลังซื้อมันกลับมานะครับแล้วก็ช็อปต่างๆที่เขาปิดไปตอนนี้มันกลับมา service ได้นะครับเราก็คงจะเห็น ธุรกิจเขาค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับแต่ว่ายังคาดเดาไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับนะคงเป็นมุมมองของผมประมาณนี้ครับนะสมาชิกมีความเห็นยังไงก็ ให้ความเห็น แสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ เราจะไปลงทุนอะไรเราก็มองให้รอบคอบนะครับ นักลงทุน ใหญ่ๆก็อาจจะบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับอย่างเช่นบัฟเฟตเองเนี่ยที่เขาไปซื้อหุ้น สายการบินนะครับนะเขาก็ยอมรับว่าเขาคิดผิดนะครับนะเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้ทำกำไรให้แล้วก็แถมขาดทุนอย่างนี้นะครับนะ เราก็พิจารณาตามความเหมาะสมแล้วก็สไตล์การลงทุนของเรานั่นเองนะครับก็คงเท่านี้ครับถ้าเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับแล้วก็ Subscribe นะครับทั้งใน YouTube ใน Facebook นะครับจะกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี